Sebo.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sebo Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกล้องจิ๋วกัน ซึ่งตัวนี้ก็คือ SebO CHIBI MOVE นั่นเองครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล้องจิ๋วที่หมุนได้นะครับ เอาไปวางตรงซอกตรงมุมตรงไหนก็ได้ครับผม ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีรุ่น Wi-Fi และ 4G เหมือนกับรุ่นก่อนเลย ส่วนสเปคเนี่ยครับจะต่างจากตัวเดิมๆยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน Let's go เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมจะแกะกล่องนี้ให้ดูก่อนเลยนี่นะครับ ตัวกล่องตรงช่องนี้ก็จะเป็นตัวกล้องที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีถุงห่อมาให้อย่างดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกล่องนะครับที่ใส่อะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสติกเกอร์ติดกล้องนะครับ ตรงฐานกล้องอย่างนี้ใส่ชาร์จนะครับ เป็น USB กับ Type C นะครับ จะมีขาตั้งมาให้สำหรับคนที่อยากจะเอาไปติดตรงผนังกำแพง อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ติดกับเจ้าตัวนี้ปรับหัวได้ด้วย ยังมีสติกเกอร์มาเพิ่มให้อีก 2 อันนะครับ ทั้งหมดเป็น 4 อัน ก็จะยังมีคู่มือนะครับอยู่ในกล่องนี้ด้วยเหมือนกัน ถัดไปนะครับเราก็จะมาดูสเปคของเจ้าตัว SebO CHIBI MOVE กันนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับรูปลักษณ์มันเนี่ยมีขนาดอยู่เพียง4คูณ2คูณ4คูณ2เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมาเทียบกับฝ่ามือเนี่ยก็คือเล็กมากๆเลยนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับก็ยังมีแบตเตอรี่นะครับความจุเพียง 2,800 มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 30 วันเลย ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ แต่สำหรับใครนะครับอยากจะใช้งานแบบยาวๆนานๆไปเลยเนี่ยก็สามารถเสียบปลั๊กกับอะแดปเตอร์เท่านี้ครับก็จะสามารถใช้ได้แบบยาวๆไปเลยครับผม ในเรื่องของภาพนะครับตัวนี้ให้ความคมชัดภาพอยู่ที่ 2 ล้าน Full HD ภาพทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยในกล้องจิ๋วแบบนี้นะครับมุมมองภาพจะอยู่ที่ 120 องศา สามารถหมุนได้ 350 องศา การควบคุมผ่านแอปนะครับใช้แอป Netcam ในกรณีที่มืดมากๆ ตัวนี้ก็จะมีอินฟราเรดช่วยมองเห็นในที่มืดนะครับเป็นอินฟราเรดไร้แสงสีแดงเนียนๆไม่โป๊ะแน่นอนครับต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของแอปพลิเคชันกันนะครับแอปที่ใช้นะครับเราจะใช้เป็นแอป Netcam นะครับเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลย เมื่อเราใช้งานครั้งแรกนะครับเขาก็จะให้เราทำการสมัคร username นะครับแล้วก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเราสมัครแล้วนะครับเชื่อมต่อแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลย จะบ่งบอกว่าเราเชื่อมต่อนะครับไปกี่ตัวแล้วนะครับข้างบน ส่วนตรงด้านล่างนะครับเมื่อเชื่อมต่อก็จะมีชื่อนะครับแล้วก็จะมีตัวกล้องสามารถกดเข้าไปดูได้เลย ในนี้เนี่ยก็จะเป็นกล้องที่ผมตั้งไว้ตรงขวามือตรงนู้นนะครับอันนี้เดี๋ยวผมโบกมือให้ดูในแอปพลิเคชันเห็นไหมครับถือว่าไวมากๆนะครับและตัวนี้นะครับสามารถหมุนหน้าจอผ่านแอปได้นะครับโดยทำการกด Navigator ตรงนี้นะครับนี่หมุนไวมากๆเลยนะครับ เนี่ยซ้ายขวาได้นะครับ หมุนไปแบบ ถึงข้างหลังได้เลยนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยหมุนได้ถึง 350 องศานะครับ โอเค ต่อมานะครับตรงแถบ SD ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับความคมชัดภาพได้นั่นเองครับจะปรับเป็น HD หรือ SD ก็ทำได้นะครับหรือเราจะทำการพูดนะครับผ่านกล้องเดี๋ยวผมทดสอบนะครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เสียงออกมาไวมากๆเลยนะครับเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถพูดคุยกับสัตว์เลี้ยงนะครับที่อยู่ในห้องได้นั่นเองครับหรือจะพูดคุยกับเด็กๆนะครับที่อยู่ในห้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันต่อไปนะครับที่ตั้งค่าเนี่ยเราก็จะมีเหมือนกันอยู่ที่มุมขวาบนนะครับนี่เลยก็จะมีเมนูต่างๆให้นะครับเราลองมากดดูปรับแต่งได้ตามชอบเลยครับ แล้วก็การดูย้อนหลังนะครับเพียงแค่เรากดตรงปุ่มกลางนะครับเขียนไว้ว่า SD Video นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราก็แค่เลือกช่วงเวลาที่เราต้องการดูแล้วเราจะทำการเซฟบันทึกหรืออัดหน้าจอนะครับกด play เราก็ทำได้หมดเลยอยู่ในหน้าจอนี้ นี่นะครับนี่ ดูเต็มหน้าจอแนวนอนก็ดูได้ถือว่าชัดมากๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้นี่นะครับพอดูเต็มๆหน้าจอเนี่ยก็ทำได้เช่นกันก็คือชัดมากๆเลยครับทำได้ดีเกินกล้องจิ๋วนะเนี่ยในเรื่องของ Wi-Fi และ 4G นะครับ ตัว Wi-Fi เนี่ยอยากจะให้ใช้คลื่น 2.4G เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวซิมนะครับก็ขอให้ใช้ซิมของค่าย True นะครับที่มีความเร็ว 4 เมกขึ้นไปครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังสามารถบันทึกได้แม้ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีของเจ้าตัวนี้เลยครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สรุปนะครับเจ้าตัวกล้อง SebO CHIBI MOVE ตัวนี้นะครับเป็นกล้องจิ๋วที่สามารถปรับมุมมองบนแอปพลิเคชันได้นั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดเลยก็คือตัวนี้ใช้ภายในได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถใช้ภายนอกได้โดนน้ำโดนฝนไม่ได้นะครับถือว่าเตือนแล้วต่อมานะครับพูดถึงในเรื่องภาพนะครับของเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับถ้านับในเรื่องของการเป็นกล้องจิ๋วเพราะว่าอีกทั้งยังสามารถมองเห็นได้ในที่มืดนะครับเป็นภาพสี 24 ชั่วโมงแถมถ้ายังมีอินฟราเรดนะครับที่เอาไว้มองในที่มืดตัวนี้นะครับเอาไปวางตรงไหนนะครับของมุมห้องก็ได้นะครับจะจับโจรจับขโมยก็สามารถวางไว้เนียนๆได้เลยจบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวสินค้า SebO CHIBI MOVE นะครับสำหรับใครนะครับที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับตัวนี้นะครับก็สามารถทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับหรือว่าลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยแต่ก่อนจากกันไปนะครับก็อยากจะให้กด Subscribe ไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆสนุกๆจากทางเราอีกนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ขอจากกันไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย